สามสัญญาณที่บ่งบอกว่าแมวได้เป็นผู้รับมรดกแต่เพียงผู้เดียว หนึ่ง เรียกแมวว่าลูก เรียกลูกว่ามัน ฉันต้องกลายเป็นลูกที่เก็บมาเลี้ยง แรกๆไม่เลี้ยงไม่เลี้ยง หลังๆเรียกลูกเต็มปาก อุ้มทั้งวันไม่ยอมวาง แต่ก่อนห้ามเอาเข้าห้อง ทุกวันนี้นอนเตียงเดียวกัน หากได้ยินแม่เรียกมากินข้าวแล้วลูก อย่าเพิ่งดีใจ แม่เรียกแมวไม่ได้เรียกคุณ สอง สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อากาศร้อนๆอยากจะติดแอร์ แม่บอกมันเปลืองไฟ พอแมวร้อนหอบลิ้นห้อยวันต่อมาแอร์ใหม่มาติดที่บ้าน เตียงอันเก่าเล็กไปนอนกับแมวไม่ได้ ถอยเตียงใหม่ให้ใหญ่สะใจ ส่วนลูกในไส้แม่ให้นอนฟูกลายดอกไม้ เครื่องทำน้ำอุ่นก็ต้องใช้แมวต้องได้อาบน้ำอุ่นทั้งๆที่คุณต้มน้ำอาบมาทั้งชีวิต สาม โทรศัพท์แม่มีแต่รูปแมวถ่ายจนเมมเต็ม ถ่ายทุกอิริยาบถ ไลน์หาทีไรถามถึงแต่แมว เรียกลูกจ๊ะ ลูกจ๋ากินข้าวหรือยัง มันเอาอะไรให้ลูกกินวันนี้ มันในที่นี้คือลูกที่แม่คลอดออกมา และลูกในที่นี้คือแมวที่แม่เก็บมาเลี้ยง หากบุพการีของคุณมีลักษณะอาการแบบนี้ แสดงว่าแมวได้เป็นผู้รับมรดกแทนคุณเรียบร้อย จากที่เคยขู่จะเอาแมวไปปล่อยวัด ตอนนี้แมวอาจจะเอาคุณไปปล่อยวัดแทน เรียกแมวว่าลูก เรียกลูกว่ามัน แต่ก่อนบอกภาระ เดี๋ยวนี้ลูกจ๊ะ ลูกจ๋ามากินข้าวเร็ว